สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ มาเบิ่งค่ะ ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้ป่าข้างบ้าน Roong ค่ะ ทุกคนเห็นบ่ค่ะ หืมกลิ่นควัน ได้ยินเสียงคนบ่ค่ะ สงสัยน้องสาวแม่ย่าค่ะ น้องสาวแม่ย่าย่างมาเบิ่งเนาะค่ะ ย้านอั่นไฟไหม้บ้าน Roong เลาโทรไปหาอั่นน้องสาวแม่ย่าว่า เอ่อ โทรไปหาอั่นแม่ย่า Roong อยู่บ้านในเมืองเนาะค่ะว่า ไฟอิหยังรึไหม้มาทางบ้านเธอว่าซั้น เลาก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะค่ะ Roong ได้ยินเสียงอยู่ สงสัยย่างไปเว้ากับบ้านในอั่นลุงข้างบ้านน่ะค่ะ เบิ่งค่ะ ย้านมันลามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลมมันแรงพร้อมแหมค่ะ ทุกคนค่ะ อืม แรงเดะค่ะ ย้านมันพัดปลิวเข้ามาในบ้านเรา ได้ยินเสียงบ่ค่ะ อืม อันนี้ Roong อยู่หน้าต่างเด้อค่ะ พอดีแฟน Roong ไปตลาด Roong ให้แฟนล็อกอั่นประตูหน้าบ้านไว้ จ๋า ด้าด้าด้าไฟไหม้ลูก ไฟไหม้ป่าค่ะ อืม เบิ่งบรรยากาศตอนนี้เกือบสี่โมงแลงแล้วค่ะ หลังบ้าน Roong ก็สิได้ไปปลูกอั่นผักแล้วเนาะค่ะ ก็สิสั่นแหน่เด้อค่ะ Roong ใช้ไม้ถือแล้วบัดนี้มันลมมันแรง หญ้าเขียวแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นบ่ หญ้าหลังบ้าน เบิ่งเสียงลมค่ะ จ๋า เธอกินอิหยังอีกเธอ อืม อืมอืมแดดแรงพร้อมค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ Roong เปิดหน้าต่างเดะนี่ แล้วมาทางไปเบิ่งทางพี่เบิ่งค่ะ เดี๋ยวให้มาเบิ่งรอบทางนี้เนาะค่ะ พู้นป่าสตรอเบอรี่ Roong อันนี้ก็เป็นแปลงอั่นหัวหอมค่ะ ต้นหอมปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่หิมะมาคิดว่ามันสิตาย นางงอกมาแล้วค่ะ ต้นหอม Roong พู้นป่าสตรอเบอรี่ค่ะ อืม ป่าที่ Roong ปีที่แล้วที่ Roong ปลูกแล้วเก็บกินนะคะเนาะ ลูกหวานหวานค่ะ อืม อันนี้ก็ต้นเชอร์รี่น้อยค่ะ เชอร์รี่ลูกน้อยๆ อ่า ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นไฟป่าบ่ค่ะ ไฟป่ายังไม่หยุดเลยนะ ยังยังบ่หยุดลามเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่า แฟนบอกว่าอันรถดับเพลิงนะคะ มาบักหลายคันเลยค่ะ ตามจริงมันลามมาฮอดพี้ค่ะนี่นี่มาเลาะๆบ้าน Roong แล้วนะคะ อันนี้ก็มืด แล้วแถมตอนนี้ไฟดับนะคะ ทุกคนคะ ไฟดับนะคะ Roong ก็เลยเอากล้องมาถ่ายเบิ่งนะคะ ถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิ่งบรรยากาศตอนไฟดับนะคะ เงียบมากเลยค่ะทุกคนคะ เบิ่งท้องฟ้า แต่ท้องฟ้าเราก็ยังมีดาวนะคะ